สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่น บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ถูก port มานะครับ จาก PC นะฮะ เป็นเกมที่โด่งดังมากเลยนะครับ ผมไม่เคยเล่นใน PC มาก่อนนะครับ แต่ว่าเกมนี้ port มาลงใน Nintendo Switch นะฮะ วันนี้ก็คือเกมนี่เลย Overwatch นะครับไปลองไปดูกันดิว่าเกมนี้ มันสนุกหรือเปล่า นะครับ เปิดหน้าแรกมาก็จะมีนี่นะ ให้เราได้เลือกนะครับ Play Training Hero Gallery Loot Box Overwatch League นะครับ Highlight Social นะครับ Career Profile Option นะครับ แล้วก็ Patch นะครับ เราเข้ามาดูที่ Option กันก่อนนะครับ จะมีวิดีโอ Sound Control Gameplay Social แล้วก็ Link Account นะครับ เรามาดูกันที่วิดีโอก่อนเลยนะฮะ จะมีให้ปรับนะครับ Gamma Contrast แล้วก็แสงนะครับ สี แล้วก็จะให้ดูว่า Show Network ด้วยหรือเปล่านะฮะ เสียงก็จะมีปรับเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราได้เลือกปรับ สามารถมีเสียงสนทนาได้ด้วยนะฮะ และตรงนี้ก็จะมีระบบไจโรนะฮะ ซึ่งเราสามารถขยับเครื่องนะฮะ สมมติถ้าเราขยับเครื่องนี้ ภาพก็จะหมุนตามไปด้วย แต่ผมไม่ถนัดนะครับ มันเมาหัวผมก็เลยปิดไจโรไปนะฮะ ตัวนี้นะครับไจโร แล้วก็ gameplay นะฮะ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ โซเชียลนี่นะฮะ Link Account นะครับ ส่วนตรงนี้กด X Edit จะแก้โปรไฟล์ของเรานะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นกล่องที่ได้รับรางวัลนะครับ เขาก็จะมาขึ้นไว้ตรงนี้นะ ตอนนี้มีอัปเดตเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะครับ ก็จะมีกล่องเป็นรูปหัวฟักทองด้วยนะฮะ Training ก็คือโหมดฝึกนะครับ Gallery Hero Gallery นะฮะ แล้วก็เข้ามาดูได้นะครับว่าตัวละครของเรา ตอนนี้ มีอะไรบ้างเราเข้าไปดูมี skin นะฮะนี่ ผม ซื้อ skin ตัวนี้มา ฮาโลวีน sniper นะครับ เอน่านะครับ ก็จะมีให้ซื้อนี่นะครับ ตอนนี้ผมมี125เหรียญนะฮะ ตรงนี้ก็จะใช้ประมาณ75เหรียญ นะครับ นะฮะ สามารถซื้อได้นะแต่ว่าผมยังไม่ซื้อแต่ตรงนี้250เหรียญ ผมเก็บเอาไว้ซื้อตัวอื่นนะครับตัวที่ผมเล่นก็คือ sniper นะครับผมถนัด sniper นะฮะ ไปเดี๋ยวเราลองไปดู gameplay กันดีกว่าตัวอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นเช่นเดียวกันนะครับซื้อ skin ได้ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะหนูผมก็เล่นบ่อยนะครับตัวนี้ นะครับเราก็สามารถซื้อ skin ปืนได้ด้วยนะ มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ มีท่าเวลาตอนจบนะครับ ให้เราเลือกนะฮะ หลายอย่างเลยนะครับ มีสติกเกอร์ มีเสียง นะครับ ให้เราได้เลือก นะฮะ มีท่าโพส นะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะฮะ มี skin อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดู gameplay กันดีกว่านะครับ ไปกดเข้า gameplay ผมจะเข้า quick play เลยนะครับที่ผมเล่น ก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเข้ามาเล่น นี่นะฮะสาย ตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นรูปโล่นะฮะก็จะได้กล่องรางวัลด้วยนะครับเขาจะใช้เวลา2นาทีนะครับในการรอส่วนตัวนี้4นาทีตัวนี้3นาทีนะครับ ไป กด Y ทำการค้นหานะครับ เขาก็จะค้นหา ให้เรา ไปเจอห้องนะครับ ถ้ายังหาไม่เจอเขาก็จะให้เราเล่น ห้องทดสอบไปก่อนนะครับ ห้องที่รอเล่นก่อนนะครับ ตอนที่เรารอนี่เราใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ โอ้ยโดนยิง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะไม่ มองไม่ค่อยถนัดด้วย ก็ถือว่า ทำออกมาได้ โอเคนะครับ โดนยิง โดนไรเฟิล เปลี่ยนตัวได้นะฮะกด Y เปลี่ยนตัวนะครับผมจะใช้ตัว ที่ผมถนัดนะครับ sniper โดนยิงเลย หลบไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรารอ กว่าจะหาห้องเจอนะครับให้เรารอตรงนี้นะฮะ มาดิ หลบอยู่งี้เนี่ย นี่ถ้าหาห้องเจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเข้ามาอัตโนมัติเลยนะฮะ ผมจะใช้ตัว sniper นะครับนี่นะฮะ skin ของผม skin ฮาโลวีนนะฮะ นี่คือทีมของเรานะครับ เล่นพร้อมกัน ทีมละ6คนนะฮะ เหมือนเกม PC บน PC เลยนะครับ หลอดตรงนี้นะฮะถ้าเต็มแล้วเราสามารถใช้ skill ท่าพิเศษได้นะครับ โอ้อยู่ตรงนี้ ดูยิงตายไปหนึ่งอุ้ยโอ้โหถอยหลัง ตกคลอง เราฆ่าไปแล้วหนึ่งโอเค ถอยหลังตกคลองเลย
الامتحان يكرم المرء أو يهان.
มา เริ่มใหม่ ถ้าตายก็จะกลับมาที่จุด เริ่มต้นจุดเดิมนะครับ ระวังด้วยระวังจะวิ่งตก หลุมนะฮะตกอันนี้ตกน้ำก็ขึ้นไม่ได้เลยนะครับก็เสียชีวิตไปหนึ่ง ชีวิตเลยนะครับ สำหรับคนที่เล่น บน PC แล้ว อาจจะ ไม่คุ้นชินกับเครื่อง Handheld นะครับ แต่อันนี้คนที่ไม่เคยเล่นแบบผม นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมถนัดแบบ ใช้ จอยมากกว่า sniper อยู่ไกลเว้ย ซุ่มยิงซุ่มยิง อยู่ข้างหลังนี่แหละ
It's just a scratch, you'll be fine.
โอ้โหโดนมาดัก ด้านข้างนะครับ นี่เราได้ skill มาแล้วนะฮะ กด X แล้วใช้ skill นะครับ แต่ละตัวท่าไม่เหมือนกันนะครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะฮะ บอกเลยว่าถ้าใครซื้อเกมนี้มา ก็จะได้ ออนไลน์ของ Nintendo ฟรี 3 เดือนเลยนะครับ ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็ถ้ายิ่งลดราคาด้วย 1.99 เหรียญ 19.99 เหรียญนะฮะ ถือว่า เหมือนเราซื้อ ออนไลน์มาอย่างเดียวนะครับ ก็คุ้มแล้วนะครับ ซื้อออนไลน์แถมเกม 1 เกมนะฮะ ใช้หนู ยิงไปแล้วตายไปหนึ่ง ช่วยกันยิง ถ้าใครสนใจ Overwatch นะครับ ก็ลองหามาเล่นได้นะฮะ บน Nintendo Switch นะฮะ มีให้เล่น ให้ รู้สึกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะ ทดสอบไปแจกฟรีกันนะครับ อุ๊ย โดนเลย กลับไปชุบชีวิตไม่ทัน เราสามารถเปลี่ยนฮีโร่ได้บ่อยๆนะครับโดยกดปุ่ม Y นะฮะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเติมเลือดนะฮะ ถ้าเราเลือดยุบเราก็เข้าไปหาจุดนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่เกมใหม่นะฮะ แต่เกมนี้เป็นเกมที่ น่าเล่นเหมือนกันนะ ถ้าใครกลัวเรื่อง frame rate อะไร ก็อาจจะ ชนะไปแล้ว เห็นไหม ชนะแล้ว ทีมเราชนะแล้ว นะครับ นี่ผมใช้ skin เป็นแบบ หลุมฝังศพนะครับ นี่ก็เป็นระบบ gameplay การเล่นนะครับ เราก็จะกดเลือกให้เพื่อนของเราสีฟ้านะกด Y ไปให้คนนี้ ระบบ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ level up อีกนิดนึง อีกนิดนึง จะถึง 15 โอ้ยยังไม่ถึง 15 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ กดปุ่ม Y ค้างเพื่อยกเลิกการค้นหา โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เกม Overwatch ของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ก็ผมไม่เคยเล่นบนคอมนะ ผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะ ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็ลองหาซื้อได้ รู้สึกว่าจะลดราคาด้วยนะฮะ ลดราคาเหลือ 19.99 เหรียญ ก็ตีไปซะว่าซื้อออนไลน์ 3 เดือนฟรี 1 เกมนะครับ หรือซื้อ 1 เกมฟรีออนไลน์ 3 เดือนก็แล้วแต่นะครับ ช่วงลดราคาผมว่าน่าซื้อนะ ตอนนี้มี skin ใหม่นะครับฮาโลวีนนะฮะ ตอนนี้เขาทำเป็น skin ฮาโลวีนนะครับ ให้เลือก ก็จะมี skin ของแต่ละตัวนะครับ ลองมาดูของตัวนี้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะ skin ฮาโลวีนก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าธรรมดาจะเป็นแบบนี้ ฮาโลวีนแบบนี้นะครับ ดูตัวอื่นที่ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ ดูตัวไหน อยู่ไหน นี่ฮันโซนะครับ เป็นแบบไหนเอ่ย Demon เหมือนผีดิบเลย Reaper Reaper skin ฮาโลวีน ตัวไหนเอ่ย เป็นเดคิวล่า โอ้โห หัวฟักทองฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ กับเกม Overwatch ถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ก็ลองไปหามาเล่นกันได้นะครับ มีบน eShop แล้วก็แบบทั้งแผ่นนะฮะ ถ้าเป็น eShop จะได้ออนไลน์ 3 เดือนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วเจอกัน part หน้าสวัสดีครับว่า part หน้าว่าจะเป็นเกมอะไรไปแล้วไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ